ภาวนาก็คือพัฒนาสติ นะ ให้จิตกับสติเนี่ยมาเป็นอันเดียวกัน จิตเราไม่มีสติไงไม่มีอะไร ไม่มีฐาน นะ ไม่มีฐานมันก็เลยไหลไปตามอารมณ์หลงในอารมณ์มันนะมันไปยึดเอาอารมณ์เป็นตัวเป็นตนเป็นของกูของกูเนี่ยเพราะว่ามันหลง เพราะจิตเราเต็มไปด้วยความหลงคืออวิชชา นะ ไอ้ความคิดที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่จิต ไอ้ตัวเนี่ยที่เรารู้เหมือนกับเราห้ามเห็นไหมมึงก็รู้ใช่ไหมว่าจิตมึงคิดไม่ดีใช่ไหมแล้วใครเราเป็นผู้รู้ ฮะใครเราเป็นผู้เห็น ดูนะมึงจะห้ามนะมึงรู้นะว่ามึงอย่าทำนะมึงอย่าทำนะเห็นไหมแต่ไอ้จิตเนี่ยมันก็ไม่ฟังมึงเห็นไหมแล้วใครล่ะมึงไม่มาสังเกตดูว่าใครล่ะเป็นผู้รู้เป็นผู้บัง เนี่ย
แล้วเราจะเชื่อตัวไหนอะคะหลวงตา
ฮะ เราก็ต้องเชื่อตัวนี้กลับมาอยู่กับผู้รู้สิ ไม่ใช่กลับมาอยู่กับจิต
ไปก็มันบ่อย
ฮะ มึงสังเกตดูนะมึงรู้ใช่ไหมว่า มึงอย่าไปรักเขานะ อย่างเงี้ยแต่ไอ้ตัวนี้มันก็รัก มึงอย่าคิดมากนะอย่างเงี้ยมึงห้ามตัวเองเห็นไหมแต่ไอ้ตัวนี้มันก็คิด ทีนี้ทำไมมึงไม่กลับมาดูอยู่กับตัวรู้เนี่ยมึงไปอยู่กับตัวคิดอ่ะมึงนึกว่ามึงคิดไงนั่นแหละคือวิธีที่จะแยกออกมาระหว่างผู้รู้กับผู้หลง เห็นไหม
นี่คือแยกธาตุแยกขันธ์
ใช่คำว่าแยกธาตุแยกขันธ์เนี่ยไม่ใช่ไปแยก ร่างกายแยกเป็นชิ้นเป็นส่วนอะไรนั่นนะอันนั้นเป็นอุบายธรรมเฉยๆแยกไม่ได้หรอก นะ เป็นอุบายธรรมที่เพ่งอสุภะเพื่อจะ ลด เพื่อจะเปลี่ยนอารมณ์ให้มันน่าเกลียดเพื่อจะลดราคะตัวนั้น
แล้วมันลดได้บ่คะมันแยกได้อีหลี
ได้ชั่วคราว แต่ส่วนมากมันจะแยกไม่ได้มันก็กลับมาหลงเหมือนเดิม นะ การจะแยกจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปแยกเพียงแต่เรารู้ทันมัน มันจะแยกของมันเอง นะ นั่นแหละทำยังไงจะไปรู้ทันทีนี้เราก็มาเรียนรู้วิธี ที่จะ เข้าไปดับทุกข์ก็คือเอาธรรมะ ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนอะไรล่ะ ฮะ ที่จะเป็นข้าศึกต่อตัวเนี้ย ฮะ ก็คือสมาธิ สมถะและวิปัสสนานั่นเอง นะ กรรมฐานต่างๆเนี่ยพระพุทธเจ้าย่อเหลือแต่สมถะกับวิปัสสนาเหลือสองแค่นี้ นะ ทีเนี้ย ทำไงจะย่อลงมาสมถะคืออะไรล่ะสมถะก็คือทำให้มันเป็นสมาธิ วิปัสสนาคือพยายามฝึกสติให้มีตัวรู้ขึ้นมา ฝึกสติ เพราะตอนนี้เราก็มีสติกันทุกคนแต่มีน้อย นะ ถ้าไม่มีสติมันบ้าแล้วตอนนี้เห็นไหมคนกำลังจะเป็นบ้าเดี๋ยวนี้ขาดสติเพราะความกลัว เห็นไหม กลัวโรคโควิดเนี่ย แต่มึงจะบังคับคนได้ไหมล่ะคนที่ไม่ได้ฝึกไม่มีระเบียบวินัยเห็นไหมมันก็ออกไปเที่ยวไปกินเหล้าเห็นไหม มันก็ไม่รับผิดชอบตัวของมันเองแล้วไม่รับผิดชอบสังคมเพราะคนที่ไม่มีระเบียบไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจ
ความย้านที่มันอันนี้ขึ้นมานี่ตัวนี้คือตัวปรุงแม่นบ่คะหลวงตา
ใช่ นะ
คือมันหยุดบ่ได้มันบ่สามารถที่สิเบิ่งได้
ใช่ ใช่ นะคือมันในนี้มันเป็นอันเดียวกันคือเราเอาจิตสังขารเป็นตัวเองคือเราหลงสังขารนึกว่าตัวเอง เข้าใจไหม นึกว่าเป็นตัวกูของกูอะไรทำนองนี้กูจะตายอะไรทำนองเนี้ย ที่จริงเนี่ย ถ้าเราย้อนดูไปวันนี้ ตำรวจเขาซื้อพระไตรปิฎก มาถวายหลวงตา ที่จริงหลวงตาเนี่ย เคยซื้อหลายสิบปีแล้วเมื่อก่อนเคยซื้อเองเลยซื้อมา 4-5 เล่มเลยเคยเอามาอ่าน เนี่ย เพราะหลวงตาไม่ได้เรียนหลวงตาก็เลยไปซื้อมา สมัยก่อนมัน 4-5 เล่มซื้อมา 18,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดซื้อมาอ่าน นะ ตอนแรกก็อ่านแต่นิทานวัตถุหรือชาดกต่างๆเพราะมันเพลินเราเกิดศรัทธา ทีนี้หลวงตาก็เลยมาระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้าเกิดจากสมมุติว่า พระโพธิสัตว์บำเพ็ญมา20อสงไขยนะแสนมหากัป แสดงว่าพระพุทธเจ้าเกิดนานมาก เข้าใจไหม แสดงว่าพระพุทธเจ้านี่เกิดนานมาก เป็นมาทุกอย่าง เป็นเส้นแสนน่ะเป็นเส้นแสนกับกันน่ะ แล้ว20อสงไขยนี่ยาวนานมาก แสดงว่าเกิดตายมาไม่รู้กี่ไม่นับประมาณไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นนั่งอยู่นี่ก็เลยถ้าย้อนกลับไป คนเราเนี่ยเกิดมาตายไม่รู้ตายไม่รู้กี่หนแล้ว
แล้วมันคือบ่มีความเบื่อหน่ายในการที่บ่อยาก
ฮะ เพราะมันไม่รู้ไง ที่จริงเกิดมาแล้วมันจะทุกข์มากเห็นไหมเกิดเป็นสัตว์ก็ทุกข์เกิดเป็นอะไรก็ทุกข์เป็นเทวดาก็ทุกข์เป็นพรหมก็ทุกข์เห็นไหมท่านถึงเรียกวัฏฏะสงสาร ใน31ภพเนี่ย
ปัญหาคือมันบ่เห็นทุกข์แต่ว่ามันสิมาปฏิบัติเอาสุขนี่ค่ะ
ใช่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  เพราะสุขมันก็เป็นอารมณ์ ทุกข์มันก็เป็นอารมณ์ ทีนี้จิตไอ้เราเนี่ยมันชอบสุขเห็นไหม แต่มันก็ไม่รู้ ยิ่งอยากได้สุขเท่าไหร่ทุกข์ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเห็นไหมเพราะตัณหาจริงๆไหม
แม่นค่ะ
เพราะเรารักษาไม่ถูกวิธีเดี๋ยวนี้เรามารักษาเอากายมาเป็นตัวเราเอาธาตุสี่เนี่ยที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคเนี่ย ฮะ จริงไหมแล้วมันก็เสื่อมไปทุกวันทุกวันจริงไหม จริงไหมเชื้อโรคมันก็เต็มไปด้วยมันก็ต้องป่วยทุกวันอ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวก็ มึงป่วยทุกวันนะไม่ใช่ไม่ป่วยนะ ฮะป่วยอะไรตื่นมา พระเจ้า ป่วยเป็นโรคหิว ฮะ มึงก็ต้องหายามารักษาคือข้าวปลาอาหารที่มึงกินเข้าไป ฮะ เห็นไหม
นี่แค่กลางคืน
เห็นไหมที่จริงมันป่วยทุกวันอ่ะ ฮะ เนี่ยฉันถึงว่ากินเพื่อบรรเทาเวทนาเหมือนกันนะหิวนี่ก็เป็นเวทนาตัวหนึ่ง เห็นไหมกินข้าวเนี่ย ฮะ ทีนี้ กายเราเนี่ยมันเสพข้าวเสพซากพืชซากสัตว์เห็นไหม
มันคือว่าเห็นว่าอาการหิวนั่นคือทุกข์ค่ะมันหิวแล้วมันก็ไปกินเลย
มันไม่รู้สิ มันก็เอาความอร่อยอร่อยไงติดอยู่ในรสชาติไง เห็นไหม มันไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันกินซากพืชซากสัตว์เข้าไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วกายเนี่ย เข้าใจไหม แต่จิตเนี่ยมันเป็นเสพอารมณ์เห็นไหมจิตเนี่ยมันเสพอารมณ์ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าร่างกายก็เหมือนกับหุ่นยนต์จริงไหม ร่างกายเนี่ยเหมือนกับหุ่นยนต์ ถ้าจิตสั่งไปยังไงมันก็ไป เห็นไหม ฮะ เวลาเราโมโหก็จิตและมันก็เอาร่างกายเราก็โมโหไปด้วยเห็นไหม เวลาเราอยากไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยก็จิตนี่แหละเป็นคนสั่งเพราะฉะนั้น พฤติกรรมของเราคือกระจกเงาของความคิดคือจิตนี่แหละ เห็นไหม เพราะฉะนั้นต้นเหตุก็เกิดจากจิต เกิดจากใจ ร่างกายเนี่ยไม่จะกินอะไรถ้าจิตใจมันไม่ชอบอ่ะมันไม่กินหรอก เข้าใจไหม <coughs> พอจิตมันเกิดตัณหาอยากกินนั้นกินนี้ก็ติดในรสนั้น พอกินซ้ำๆซ้ำๆทำซ้ำๆมาก็ติดในรสชาตินั้น ทุกอย่างติดหมดเหมือนกับติดรสกามรสราคะต่างๆนี่แหละ ฮะ
แล้วการปฏิบัติคือมาแก้พวกนี้บ่คะ
มาแก้พวกอารมณ์พวกเนี้ยแก้จิตเนี่ย <coughs> วิธีก็คือทีเนี้ยเรามาพูดถึงเรื่องวิธี ที่พระพุทธเจ้า ก็พิธีก็คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนคือพระธรรมคำสอน พระพุทธเจ้าสอนอะไรล่ะ อานาปานสติสมาธิ เพราะฉะนั้นอ่ะ <coughs> เราก็เลยว่าอานาปานสติสมาธิคืออะไรอานาปานะก็คือ ลมหายใจเข้าออก เห็นไหม เราเอาลมหายใจเป็นวิหารธรรมวิหาระแปลว่าที่อยู่ ฮะ เราเอาสติเนี่ยเอาจิตเนี่ยมาผูกไว้กับลมเข้าออก เพื่อจะหลอกล่อให้จิตเนี่ยมาอยู่เป็นฐานเอาใช้ลมเป็นฐานนั่นแหละเขาเรียกกรรมฐาน และทีนี้ตัววิปัสสนาเนี่ย ยังไงที่จริงมันจะวิปัสสนาในตัวถ้าเราฝึกอานาปานสติ เพราะเราดูลมมันก็จะมีความคิดเกิดขึ้นอยู่ในลมนั่นแหละมันจะผสมผสานกันไปเราก็จะเห็นความคิดมันผุดขึ้นผุดขึ้น นั่นแหละคือตัวรู้ตัวสติ นะ เราจะไปเชื่อมันความคิดมันจะคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตามเราก็จะดึงมันอยู่กับลมเข้าลมออก
แล้วเบิ่งลมซื่อๆมันคือสิมีศีลสมาธิปัญญา
เรื่องนี้ไม่ใช่กูพูดคนเดียวนะเว้ย ฮะวันนี้กูก็เห็นแล้วว่า กูพูดมาทั้งหมดเมื่อก่อนกูก็ไม่รู้ว่าครูอาจารย์จะพูดเหมือนกูนะ ถ้าเราบังคับจิตไม่ได้ถ้าเราบังคับใจไม่ได้ไม่มีทางอ่ะ ฮะ ที่เราจะเอามันอยู่ ฮะ เรามาทำนี่เพื่อฝึกใจตัวเองนะ เห็นไหมฝึกจิตตัวเองให้มันอยู่กับลม พอมันอยู่กับลมเนี่ยศีลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในตัว เห็นไหม ไม่ใช่ศีลไปอาราธนานะ นั่นแหละเขาเรียกศีลศีลพวกนั้นเป็นศีลภายนอก คือรักษาได้แต่กายกับวาจาแต่จิตมันรักษาไม่ได้เห็นไหม ไอ้ละ มาใส่ชุดขาวนั่งเนี่ยเห็นไหม ฮะ มานั่ง เห็นไหม มันก็จะอยู่ในศีลของกายและวาจาจริงไหมแต่จิตเนี่ย ใจความคิดอ่ะ มันจะอยู่ไหมมันจะมีศีลกับมึงไหม นั่งอยู่หลับตานี่เดี๋ยวมันก็คิดไปตำหนิคนนั้นไปชอบคนนี้ว่าคนนี้เห็นไหมมันไม่มีศีล เห็นไหม มันมีศีลจากภายนอก
แล้วเวลาทำให้มัน balance กันระหว่างวัน ถ้านอกจากลมแล้วครับ
ฮะ ไม่ใช่จะเอาลมซะก่อนให้มันมีฐานซะก่อน นะ เราพูดถึงอานาปานสติก่อน
คือปกติคนมันหมายความว่ามันเบิ่งบ่ได้ตลอดอยู่แล้วค่ะหลวงตา
ไม่ได้ใครก็ไม่ได้
ค่ะ
นอกจากคนที่ฝึกเป็นอานาปานสัญญาที่พระเจ้าสอนแล้ว
ทำตรงนี้ให้เป็นฐานมั่นก่อน
ใช่ นะ นี่แหละกรรมฐาน กรรมะถึงการกระทำใช่ไหมกรรมคือการกระทำกรรมฐานนี่หมายถึงฐานที่ตั้งก่อนเอาลมนี่เป็นฐานเป็นที่ตั้งของจิตก่อน ของสติก่อน พอจิตอยู่กับลมเห็นไหมถ้าอยู่กับลมมันไม่ไปไหนเห็นไหมมันมีศีลเกิดขึ้น เห็นไหม ไม่ต้องไปขออะไรศีลเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะมันไม่ตำหนิมันไม่ออกข้างนอกเห็นไหม มันไม่ไปสร้างกรรมแล้วนั่น มโนกรรมนี่เองตัวต้นเหตุทีเนี้ย ฮะ เราต้องมาฝึกตัวนี้แล้วทีเนี้ยฝึกสติฝึกจิตเนี่ย ไม่ให้มันไหลหลงไปกับความคิด ฮะ ไม่มีอะไรหรอก นะ ถ้าใครเห็นความคิดคนนั้นแหละ นะจะเห็นต้นเหตุของทุกข์ของปวง
ขณะที่สติเราอยู่ในลมอานาปานสติขณะนั้นคือเราศีลบริสุทธิ์เหรอคะหลวงตา
ศีลมันเกิดขึ้นทันทีเลยสมถะนี่มันจะรวมมาศีลไปด้วย
เพราะจิตเราไม่ได้สายแส
อันนี้เขาเรียกอธิศีลเลย
อันนี้คืออธิศีล
ใช่
แต่ก็จะมีเป็นช่วงๆ
และ แล้ว และที่สมถะเนี่ยต้องประมาณไหน
ไม่มีประมาณเหมือนกันสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยมันจะอยู่ในลมเลย ถ้าเรามีสติอยู่มันไม่ได้เข้าไปลึกหรอก
ที่ท่านแยกว่า ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิท่านพูดถึงว่า
ไม่ต้องไปหาเลย นะ ที่หลวงตาพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องของเจริญฌาน
ครับ
นะไม่ต้องอย่าไปไล่หาชื่อของระเบียบของการขั้นกันตอนมันเลยตอนฝึกเนี่ย
ครับ
อย่าไปไล่เลย ฮะ
คือการหูแวบแวบหูนี่คือคณิกะถ้าสิเว้าแม่นบ่
เดี๋ยวเราจะรู้เองไอ้ตัวนั้นอย่าเพิ่งไปตั้งชื่อว่าเป็นกนิกะเป็นอุปจาระเป็นอัปปมานาเลย เราเพียงตั้งฐานก่อน เดี๋ยวมันจะเกิดสัญญาขึ้นมาเห็นไหมเฮ้ยกูขั้นกนิกะมันหลงไปกับความคิดอีกแล้ว
อ๋อ
เห็นไหม อย่ามีขั้นมีตอนเลย พระพุทธเจ้าสอนว่ายังไงรู้ไหม ดูก่อนอานนท์ นะ ใครเจริญอานาปานสติบริบูรณ์แล้วสติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์แล้วโพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์วิมุตติย่อมบริบูรณ์ คือดูลมแล้วจบเลย
ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องไปสนใจฟ้าถล่มดินทลายมันจะคิดยังไงก็ตาม มัน
ระหว่างที่ดูความคิดกับดูลมเนี่ยสลับกันได้เลยทุกขั้นตอนไปเลย
ทุกขั้นตอนไปเลยมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วความคิดเนี่ย
ไม่ต้องไปบอกว่าได้สมาธิขั้นไหนขั้นไหนแล้ว
ไม่ต้องเลยนะ ให้อย่าเพิ่งไปไล่หาเพราะมันจะติดกับดักของความคิดอีก
ครับ
อ๋อก็คือเราต้องมีสติ
อะไรนะ ทิ้งมันก่อน
ทิ้งไปเลย
ให้มันมาอยู่ตัวนี้ก่อนให้มันว่างซะก่อน ฮะ
แต่บางทีคนที่ไกลครูบาอาจารย์นะเขาอาจจะหลงเขาจะมีจุดที่แบบว่า ไม่ได้บางทีก็ไม่ได้ถามหลวงพ่อ อยู่ไกลๆอย่างเงี้ย
มา ได้ ก็ฟังตัวเนี้ยเป็นหลักฐานเลยเพราะว่าถ้าเราพูดมากๆถ้าเราไปไล่เอาชื่อของธรรมะเนี่ย ต้องดูนะพระอรหันต์ บางองค์นะบางหลายองค์เลยล่ะ ไม่รู้จักชื่อเลย
ครับ
จนสอนใครไม่ได้ทำไมท่านบรรลุธรรมได้ตรัสรู้ได้
สมัยนี้มันมีอ่าน ให้รู้เยอะ
เพราะสัญญามันเยอะมันเลยไปไม่ได้เห็นไหมเพราะว่ามันไปไล่เลียงเดี๋ยวก็เป็นนั่นเห็นไหมมีคนมาถามเรื่องจิตเจตสิกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปรู้เลยจิตเจตสิกอะไรก็ตาม เดี๋ยวทีนี้เราต้องกลับมาอนุโลมปฏิโลมใหม่ก็ได้เรื่องพวกนี้ถ้าเราเป็นครูบาอาจารย์คน
ครับ
มันรู้มารู้เรียนรู้ภายหลังก็ได้ นะ
คือจับมั่นๆเลยก็คือดูลม
ดูลม
ยิงลมอย่างเดียว
ใช่นะ เพราะฉะนั้นนี่คืออาวุธที่พระพุทธเจ้าสอนพระพุทธเจ้ารับรอง ฮะ อานิสงส์ของอานาปานสติสมาธิเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยได้เป็นพระอรหันต์ ตอนมีชีวิตอยู่โอ้อย่างมาก อย่างกลางคือเป็นพระอรหันต์ตอนจะตาย ฮะ
แล้วการวางน้ำหนักเหรอครับ การวางน้ำหนัก
อันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลคนนั้นไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ใช่ การสอนสมาธิเนี่ย จะเอาแบบครูบาอาจารย์เป๊ะไม่ได้ เพราะนิสัยวาสนาคนสร้างมาไม่เหมือนกัน
หนักเบาเราจะรู้เองใช่ไหม
แม้แต่ลูกศิษย์ที่นั่งอยู่10 คนนี้ก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรา จะมาว่าคนนั้นต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ เข้าใจไหม
ครับ
แล้วแต่ คนนั้นจะใช้ปัญญาอุบายของใครขั้นปัญญาของใคร
แล้วแต่
แล้ว ที่เขาบอกว่าสมาธินำปัญญาปัญญานำสมาธิอันนี้ฟัง
ที่จริงมันอันเดียวกัน ถ้าไม่มีสมาธิก็ไม่มีวิปัสสนาหรอก ถ้าไม่มีวิปัสสนาก็ไม่มีสมาธิไม่ต้องไปพูดหรอกพระพุทธเจ้าก็พูด ถ้าไม่มีสมาธิก็ไม่มีวิปัสสนา
แต่เห็น
ถ้าไม่มีฌาน
ส่วนมากก็มี สมาวิปัสสนาล้วนๆอย่างเงี้ย
ไม่มี
แม่นค่ะ
ไม่มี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 สมาธิมึงจะเอาวิปัสสนาจากไหนมีแต่แบบมึงคิดนั่งนึกเอาคิดเอาแหละ
เรื่อง มันต้อง
วิปัสสนาล้วนๆคือมีแต่ความคิดนะคะ
ใช่
เพราะว่าซุม
ต้องมีสมถะด้วย
มึงอย่าลืมนะ คนพูดธรรมะแตกฉานเรื่องอภิธรรมต่างๆพูดจาโวหารสอนคนได้เยอะๆเนี่ยไม่ใช่เป็นพระอรหันต์นะ ไม่ใช่เป็นคนบรรลุธรรมนะ ฮะ
ผมคิดว่าการดูจิตล้วนๆลงไปเลยโดยที่ไม่ทำสมาธิ เนี่ยก็คือการ ทำวิปัสสนาแล้วเนี่ย
มึงไม่มีสมาธิมึงจะเห็นเหรอ ฮะ
นี่คือไม่ต้องทิ้งสมาธิทิ้งไม่ได้
เอา
ครับ
หยุดคิดถึงรู้
ครับ
ฮะ แต่ที่รู้ต้องอาศัยความคิด หลวงปู่ดูลเคยพูด
ครับ
ยกขอน้อมเอาธรรมะอันนี้มา ฮะหลวงปู่ดูลพูดหยุดคิดถึงรู้ คำว่าหยุดคิดถึงรู้เนี่ย ถ้ามึงไม่หยุดคิดได้ไม่เข้าไปสู่สมาธิไม่เข้าไปสู่ฌานหรืออุเบกขาเนี่ย ฮะหรือเอคตาเนี่ยมึงจะหยุดได้ไหมไม่มีทาง มึงก็เลยรู้ว่ามันหยุดได้มันเป็นอุเบกขาเอง จริงไหม ถ้ามึงไม่เข้าไปวางเฉยอยู่อุเบกขาเนี่ยมึงจะเป็นสมาธิได้ไหมไม่มีทางมึงจะเห็นไหมไม่มีทางมึงก็จะไปอดีตและอนาคตตามความคิดจริงไหมมึงจะอยู่ปัจจุบันไม่ได้ นี่คือหนึ่ง สอง นะ ถ้ามึงไม่เห็นความคิดเนี่ย ไม่อาศัยความคิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมึงจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ไม่ใช่ว่าไปคิดนะ
ครับ
หลวงปู่ดูลว่าที่รู้เพราะอาศัยความคิดไม่ใช่ว่าไปอาศัยความคิดคือไปคิดนะ คืออาศัยให้มันเกิดขึ้นมาแล้วดูมัน
ครับ
ไม่ใช่ไปคิดเอานะ นั่นแหละมันลึกล้ำมาก ครูบาอาจารย์ที่พูดออกมานะ คนที่หยุดคิดได้เท่านั้นที่จะรู้เป็นปัจจตัง เอามาอวดกันไม่ได้ใครก็พูดได้จริงไหม แต่คนที่จะหยุดคิดได้เนี่ย มันมีน้อย นะ มีน้อยมากแต่ว่าก็ไม่น้อยนะ หลายคนอยู่เหมือนกันที่ทำได้แต่จะทำได้ถาวรไหมอันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าได้ลิ้มรสของความหยุดคิดได้เนี่ยจะรู้ว่ามันสบาย เห็นไหมมันไม่สุขไม่ทุกข์หรอก
จะหยุดคิดได้ก็ต้องทำให้มันทันกันหมดนะครับสติต้องทันกัน
ก็ต้องอย่างนั้น
มันก็บ่แม่นเราเข้าไปหยุดอีกมัน
นะ คือมันหยุดเอง ไม่ใช่มีใครเข้าไปดับไม่ใช่อยากไปถ้าเขารอเข้าไปแทรกแซงมันก็เป็นตัณหาไม่มีทาง เข้าใจไหม เหมือนมันจะไปพยายามไปคิดแยกเนี่ยมันแยกไม่ได้หรอกเข้าใจไหมเพราะมันเป็นตัณหามันเป็นเจตนา เข้าใจไหมสมาธิจะเกิดขึ้นคือไร้เจตนา นะ วิปัสสนาก็ไร้เจตนา คือไร้จากความคิดนั่นเอง นะ มันเป็นปัญญาล้วนๆนั่นแหละคือปัญญาที่แท้จริง